นี่ช่วยด้วยโอ้ยมันบิงเออนี่ประมาท เฮ้ย สีขาว
ยินดีต้อนรับสู่ กระติบแน่
เราจะเล่นเป็นสกิน Norton ก่อนนะครับพี่น้อง จะเล่นแม่ง
ไม่เชื่อ รับไม่ได้
หลนลี้ TikToker อันดับหนึ่งของโลกเฮ้ยทำไมอีแก่เอ้ยมันดักไก่อะมันดักไกล
มันจะแบบ คือตัวนี้มันดู หนักไม่ได้มันจะ ขว้าง ขวานของมัน แล้วก็ ตรงจุดม่วงมันสร้าง damage ได้
โอ้มันเป็นอย่างนี้เอง skill มันปลดน้ำหนักไปได้วะ
ใช่ ถ้าสมมติมันขวานกลับไปกลับมาเออสร้าง damage ได้
อ๋อเข้าใจ มันดักไกลไอ้จะทำไง เฮ้ยมึงใจเย็นอีนี่มันเป็นอีนี่มันเป็น บิ๊กดิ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 โอ้ไม่เก่งไม่ใจเลยอ่ะ เอ้ยเขาจะปล่อยพวกเราก็ได้นะเพราะอีนั่นเป็นผู้หญิงคนเดียวเราเป็นแบบ ชายหล่อ นี่ช่วยด้วยเอ้ยมันบิงเออนี่ประมาท ไม่มีปลด แหมเอ้ยไม่เตรียมตัวไอ้น้อง
เพื่อนไปแล้วนะครับ
เฮ้ยออกมาอยู่เออ ขาป่าไปเลยอย่างนี้ฉันรู้เลยโอ้หล่นหลี เอาอีกเอาอีกพอที่เร็วมา เก่งมากเก่งมากเออเอ้ยเลี้ยงแม่เหล็กไปด้วยโอ้ยโอ้ยพับทำมาอีกรอบนึงรอบนึง โอ้ไม่สนุกไปละไม่หล่นเลย โอ้ยอาริกาโตโกไซมัสโอ้ยแย่ผมปลาไม่เหล็กนะอยู่ใกล้นะน่ะ เหรอเขายัง หนุ่มน่าจะตัวเอลนะจ๊ะ ว่าอุ้ยอะไรลุงบอกอ๋อไม่ไม่เหล็กว่าจะเห็น โอ้มันปลาดักอนาคต
เบาเวลาแล้ว
เอาเฮ้ยปิงเลย แต่ว่า เฮ้ยปิงเฮ้ยเฮ้ยโอ้ปิง ผมเชื่อผมเชื่อผมตัวเอลเชื่อฉันสิ ประตูข้างหน้าเปิดแล้วมาครับเอ้ย เฮ้ยเนี่ยตูดรถไฟเลยถึงเชื่อผมมีเสียงน
เอ้ย
เออฉันเห็นสถานการณ์อะไรนะ
ไม่เกี่ยวเกี่ยว
เออเฮ้ยปิดไม้หน้าแม่ง เอ้ยเอ้ย เอ้ยมันล้วงไม้อะ อย่าไปนะเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันจะอยู่ ไอเราก็หลอน ตัวมุ
ความจริง
แม่งไม่ใช่ skill เลยนี่หว่าแม่งไล่ตีอย่าง
คือ เป็นแบบ ไม้เลย
เฮ้ยก็ไม่จ้างนี่หว่า มันเด็กๆที่ทำอะไรกัน
ย้อนกลับไปตอนเริ่ม
เราก็ต้องไหวหวั่นไว้ก่อน มันตกขนาดนี้กล้าใจไหวหวั่นเลย แค่ผิดไม้ผิดไม้ นะ
อะไร
แค่วางไม้แค่มาก็ เฮ้ยคนผิดนัด
มาเนี่ย
เป็นหมา เอาเฮ้ยโอ้โหโดนไม้ได้ไงวะไอ้นี่ก็หมาเหมือนกัน หมาไป หมามาหมาไปไม่ถูก แต่ถ้าหมามาอันนั้นอร่อย เอ๊ะมันเติมมันเลยเปล่าแต่เอด้าเหรอครับ แต่เอด้า อร่อย
ที่มันอะไรอ่ะ
มาตรง ไม่
อะไร
เคยพวกนั้น
คือจบ
ดูนึกไม่ออกไม่ใช่ไม้
ก็
มา สีขาวโอ้โหเฮ้ยมันตกว่า
ไปตอนนั้น เขาส่งมา
นี่ต้นตาดีนั่นเป็นอ่า
เดี๋ยวจะ เขาหา
เนี่ยโกรธ เซเลอร์เซเลอร์อย่า
เลย อยากไปปาร์ตี้ด้วย
เฮ้ยมันโดนไม้ได้ไงวะ
อยากเจอปาร์ตี้ทุกเดือนเลยอ่ะ
ง่ายจัง เฮ้ยมันเทนทาร์เก็ตมามันเทน
แล้วก็
เฮ้ยมันเอ้ยในเก่าไอ้น้องไม่ เฮ้ยคือฆ่าไม่งเลย
เฮ้ยทำไมมันตามเฮ้ย
ครับกูคือ ไอ้ตอนที่สมัยอ่ะ ก็ได้ ออกก็ได้จ้า รักนะครับดอก